ไข่เจียวรังนกปูก้อนดูก้อนปูเท่ากับหัวแม่โป้งมือแล้วก็มีไข่ข้นปูกุ้งทอดเกลือแล้วดูครับกุ้งแม่น้ำเขานะบอกเลยถ้าไปกินข้างนอกบางทีมันพันกว่าไม่รู้จะเริ่มจากอะไรก่อนเลยทุกคน ปกติเนี่ยกุ้งทอดเกลือเนี่ยถ้าทำไม่ดีเนี่ยตัวกุ้งมันจะกระด้างใช่ไหมแต่ที่นี่เขาทำมาได้ดีมากมันมีความนุ่มอยู่ข้างในนะครับ ร้อยตัวก็ได้ โอ้ยโคตรอร่อยอ่ะกลิ่นพริกไทยมันหอมแล้วมีความเค็มๆนัวๆหวยอร่อยอ่ะหวยอร่อยอ่ะเฮ้ยจริงวันนี้ฟินจริงวันนี้มีความสุขมากๆ อืม ปากกายผม เป็นเจ้าแห่ง street food นะครับคือเยาวราชและของกินแถวนี้นะเยอะมากๆแล้วก็ถูกใจหลายๆคนมากนะไม่ว่าจะเป็นถนนข้างทางเองสองข้างทางเนี่ยจะเป็นของกินเยอะมากนะครับแต่ร้านหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้มานะครับเป็นตำนานครับร้านเฮียเทพซีฟู้ดครับผมคือเราเคยไปในเครือของเฮียเทพเนี่ยก็จะมีข้าวมันไก่ตันโบมาข้าวหมูแดงหมูกรอบที่เป็นลูกเฮียเทพอันนี้คือตั้งชื่อเป็นลูกเฮียเทพอธิบายทางนะถ้าเป็นคนยุคเก่าเนี่ยเลยฮั่วเซ่งฮงมาสอง สองประมาณสองห้องก็จะถึงร้านเฮียเทพแต่ถ้าเกิดเป็นเด็กรุ่นใหม่หน่อยเนี่ยก็ก่อนถึงแบงก์กสิกรสองห้องอาจจะเข้าใจง่ายๆแต่เข้ามาเส้นถนนเยาวราชปุ๊บร้านจะอยู่ขวามือนะครับกับร้านเฮียเทพผมมีเมนูหลายอย่างที่ผมอยากจะกินร้านนี้มากนะครับแล้วก็ผมก็อยากจะเสนอให้ทุกคนได้ดูว่าร้านเฮียเทพเนี่ยของน่ากินแค่ไหนฮะเดี๋ยวผมจะสั่งเมนูที่น่าสนใจให้ทุกคนได้ดูเลยว่าอะไรที่มันฉุดใจผมทำให้ผมอยากมาทานร้านนี้นะครับไปครับ บรรยากาศเนี่ยเขาจะมีสองชั้นใช่ป่ะนั่งข้างล่างก็ได้คือเวลาขึ้นมาข้างบนเนี่ยเขาจะมีโซนที่แบบนั่งข้างนอกมองเห็นวิวเยาวราชผมว่าถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยก็คงจะมีแบบความชิลนะครับเขามีให้เลือกหลายอย่างมากทุกคนเห็นไหมดูกุ้งเขาแบบคนดูดิ นะเจ๋งนะไซส์ตัวเท่าฝ่ามือหรือว่าเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล ไซส์ L ไซส์อะไรเงี้ยจะมีมาแล้วก็จะมีแบบกุ้งทอดเกลือตัวเนี้ยตัวเนี้ยจำพวกปูก็จะมีครับมีทั้งกุ้งทั้งปูเพราะเขาเป็นร้านอาหารซีฟู้ดนะทุกคนนี่นี่เป็น signature ของเขาทุกคนข้าวราดมันปูตัวนี้แบบแนะนำตัวนี้ก็ต้องโดนแล้วผมจะสั่งตัวนี้มาด้วยน่ากินมากไข่ข้นโคตรปูผัดผงกะหรี่ก็น่าสนใจนะทุกคนมีปลาเก๋ามีปลากระพงแล้วแต่แต่ผมอยากกินตัวนี้เป็นกระพงคั่วพริกไทยดำปกติเราก็ได้กินแต่คั่วพริกเกลือถูกไหมแล้วร้านอาหารส่วนมากจริงเนี่ยจะอร่อยหรือเปล่าเนี่ยผมว่าเมนูเนี้ยอาจจะเป็น basic ที่ทำให้รู้สึกว่าอร่อยไม่อร่อยก็เนี่ยเมนูเนี้ยกะหล่ำผัดน้ำปลาเนี่ยคือเรามาวัดได้เลยหอยจาวพริกเผาอันนี้เป็นหอยที่มาจากภาคเหนือ หอยจาวหอยจาว ถ้าเป็นหอยภาคใต้มันจะเป็นอะไรหอยพลื้อ <laughs> พูดเล่นหอยเจาพริกเผานี้น่ากินเดี๋ยวผมจะสั่งมาด้วยแล้วก็มีเป็นพวกกั้งครับทุกคนมีกุ้งทั้งหอยทั้งปลามีกั้งพอร้านเขาเป็นซีฟู้ดนะทุกคนข้าวหน้าเนื้อปูยังน่ากินเลยนะอ่าเมนูของหวานเป็นน้ำนะครับแล้วก็อันนี้ที่ ส่วนว่าเป็นเมนูแนะนำมันจะอยู่ในในเล่มเล่มนี้เขาแนะนำแต่เนี่ยป่ะเขาเอารูปนี้ขึ้นเลยเราก็ต้องก็ต้องกินนะอันนี้น่ากินจริงนะทุกคนแล้วก็เป็นแบบพวกปลาหมึกครับผมสั่งหมึกนึ่งมะนาวด้วยดีกว่าอันนี้ มาลองดูว่ารสชาติเขาจะแซ่บแค่ไหนไข่เจียวรังนกเนื้อปู กั้งคั่วพริกเกลือเราก็สั่งทุกเมนูแหละทุกคนอยากให้ทุกคนดูว่าความน่ากินของร้านเฮียเทพเนี่ยเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวสั่งแป๊บนึง โอ้ทุกคนนี่มาแค่ล็อตแรกนะไข่เจียวรังนกปูก้อนดูก้อนปูเท่ากับหัวแม่โป้งมือแล้วก็มีไข่ข้นปูกุ้งทอดเกลือแล้วดูครับกุ้งแม่น้ำเขานะบอกเลยถ้าไปกินข้างนอกบางทีมีพันกว่าแต่เนี่ยเพียงแค่ห้าเก้าเก้าซึ่งก็บอกว่าสำหรับผมผมว่าถูกนะสำหรับผมว่าถูกนะน่ากินมากเริ่มเลยดีกว่าทุกคน โอ้โหข้าวหนึ่งถ้วย ไม่รู้จะเริ่มจากอะไรก่อนเลยทุกคน โชว์ตัวเหรอ อ๋อ ทุกคนดูครับ ตัวแบบ ให้ดูให้เทียบเทียบไปดูเทียบไปดูอ่าอ่าตัวเท่านี้ตัวเท่านี้ในขณะที่ผมพูดอยู่นะครับเป็นเทปหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมพูดแล้วน้ำลายมันเหมือนจะ ไหลอยู่ตลอดเวลา ปกติเนี่ยกุ้งทอดเกลือเนี่ยถ้าทำไม่ดีเนี่ยตัวกุ้งมันจะกระด้างใช่ไหมแต่ที่นี่เขาทำมาได้ดีมากมันมีความนุ่มอยู่ข้างในนะครับคือโคตรดี นี่ฮะ ปกติปากผมกว้างมากนะทุกคน ร้อยตัวก็ได้ เฮียเทพเอามาหมดบ่อเลย อย่างนี้หมดบ่อผมก็กินเพราะอร่อยจริงเนื้อข้างในมันโคตรนุ่มถ้าทำไม่ดีเนี่ยผมจะบอกเลยมันจะกระด้างมากแต่นี่มันแบบมันนุ่มแล้วมันแบบโอ้โหอร่อยวัวตายควายล้มอะอร่อยจริงกุ้งเผาไหมกุ้งเผาไหมอันนี้ตัวกุ้งแต่ตัวนี้ตัวมัน ขออนุญาตนิดนึงนะครับผมอาจจะเลอะเทอะนิดนึงนะทุกคน นี่นี่นี่มันเขา ราดที่บนตัวกุ้ง ตาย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  นี่ฮะแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาจะเป็นแบบนี้ครับทุกคนผมขอแบบแบ่งครึ่งตัวเลยทุกคน
ไม่อยากให้หมดเร็วๆอะดิไม่อยากให้หมดเร็วๆอะดิ
<laughs> มีเสียงออกมาจากกล้องด้วยกล้องมีเสียงเลยรุ่นนี้ลองกินเปล่าๆเลยนะ พอมันแล้วราดข้าวไปด้วยนะทุกคนแบบสุด อื้อหือ โคตรอร่อยอ่ะ
ไม่เชื่อหรอกว่า
ไม่เชื่อเรื่องมึง
แหมที่ก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วแบ่งกูจัง
อ่ะผมขอลองกินไอ้นี่บ้างอันนี้เป็นไข่
ไข่ข้น
ไข่ข้นปูทุกคน
ลูกหน่อย
เห็นไหมทุกคนจะมีความฉ่ำอยู่ เปล่าๆก่อนนะยังไม่ใส่ซอสนะทุกคน ก่อนที่ยังไม่ใส่ซอสเนี่ยนัวความหอมความมันของไข่นะแล้วตัวปูเขานะครับเห็นเป็นก้อนๆแบบนี้นะแต่บอกเลยว่าแบบแม่งโคตรสด บอกเลยว่าอย่างเงี้ยมาอีกสิบชุดกูก็ไม่อิ่มวันนี้ไม่รู้ว่าเป็นไรวันนี้รู้สึกกระเพาะใหญ่ยังไงไม่รู้ <laughs> ปกตินี่ถ้ามีกล้องผมจะอิ่มเลยว่าตอนนี้ไม่รู้เป็นไรอันนี้ครับเป็นไข่เขาเรียกว่าอ่าไข่รังนกปู ไข่เจียวรังนกแต่ว่าไม่ใช่ว่าเขาใส่รังนกนะแต่ว่าการทอดเนี่ยอาหารมันจะฟูๆเหมือนแบบเหมือนรังนกนะครับไม่ใช่ว่าเป็นปูเหมือนเอามาวางเปล่าๆบนไข่ไข่เจียวฟูๆนะเหมือนเขาเอาเอาปูอะไปขยี้กับไข่ มันมีความแบบมองมันๆนัวๆ
พอให้เนื้อปูมันเห็น
ไข่เจียวฟูๆนี่ก็ชอบอยู่แล้วใช่ป่ะแต่มันมีความนัวของตัวเนื้อปูผัดมาโคตรอร่อยทุกคนอร่อยมาก กินเปล่าๆเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเหมือนกินไข่เจียวปูธรรมดาใช่ป่ะแต่พอมันมีความนัวของไอ้ปูผัดไข่มาเนี่ยมันทำให้ไข่เจียวจานนี้ perfect มากๆนะครับมันมีความมันความนัวไปใส่กับความกรอบของไข่ฟูเนี่ยมันสุด มันสุดยอด แต่ทีมงานผมอิ่มแล้วแหละผมรู้ว่าแบบ
เมื่อกี้พี่มีพาไปกินไม่นี่วะก๋วยเตี๋ยวหมูย่าง
ก่อนผมมาขายร้านเฮียเทพเนี่ย
เฮียเทพ
อร่อยเสียงหลงเลยคือผมจะบอกทุกคนก่อน ก่อนก่อนก่อนหน้านี้ผมไปถ่ายร้านก๋วยเตี๋ยวมาหนึ่งร้านใช่ป่ะแล้วทีมงานก็กินกันมาแล้วประมาณหนึ่งเยอะแล้วผมเชื่อว่าเขาคงอิ่มกับมื้อนี้อิ่มไหมถามจริง <laughs> แล้วดูแล้วอยากกินไหม
มาสิ
<laughs>
ส่งมาสิ
อ่ะบอสบอสเดี๋ยวบอสลองชิมดูนะพี่ไม่ราดน้ำจิ้มพี่ให้กินแบบเปล่าๆของเขาเลยนะคือปกติเราจะไปเจอเวลาทำไม่ดีเนี่ยมันจะด้านๆใช่ไหมแต่ข้างในนี่มันนุ่มไปเลยมันไม่ได้ด้านนะ
นุ่มนะอันนั้นมันจะเค็มๆนะ
อร่อยใช่ไหมรอบสองที่ผมสั่งมาอันนี้จะเป็นกั้งคั่วพริกเกลือครับแล้วก็เป็นปลากระพงคั่วพริกไทยดำแล้วก็เป็นหอยเจ้า
ไข่เจ้า
หอยเจ้า
เล่นจนลืม
หอยเจ้าเล่นจนลืมอ่ะนี่หอยเจ้าหอยเจ้า กินหอยลายพริกเผาครับเนื้อมันจะมีความหนึบเด้ง อร่อยครับ อือหือ อือหือกั้งคั่วพริกเกลือ มีความเด้งแล้วมันสดมากมันจะมีความกรอบกรอบจากตัวแป้งที่เขาชุบแต่ว่าตัวกั้งเนื้อจะนุ่มมากปลากระพงคั่วพริกไทยดำปกติเราจะกินแต่คั่วพริกเกลือใช่ โอ้ยโคตรอร่อยอ่ะคือมันหอมมากกลิ่นพริกไทยมันหอมแล้วมีความเค็มๆนัวๆแบบหวยอร่อยอ่ะหวยอร่อยเฮ้ยจริงวันนี้ฟินจริงวันนี้มีความสุขมากๆ อืมหวยอร่อยอ่ะ แต่บอสมึงลองชิมดู เฮ้ยอร่อยจริงมันอันเนี้ยกั้งเขาก็มีความกรอบหอมด้วย นี่เรามาช่วยกันวิเคราะห์นะแต่อร่อยจริง ทุกคนอยากให้ทุกคนแบบ มากินเลยนะร้านเฮียเทพเนี่ยคือ จัดทำไมให้กินไปทั้งชิ้นแหม
เอาไหม
อยากรู้ใช่ไหมอ๋ออยากรู้อยากรออยากรู้อยากรู้
อร่อย
อืม
เขาทอดแป้งแบบกรอบๆข้างนอก
แต่ข้างในนุ่มอยู่นะ
แล้วมีความคั่วเค็มๆนั่งด้วยนะ จะได้กินกันนะ
<laughs> ไม่อยากให้ลองอยากให้ลองไง อันเนี้ยอยากให้ลองอยากให้ลองอ่ะมันหอมพริกไทยมากๆทุกคนมัน มันหอมแบบหอมเลย กลิ่นพริกไทยมันหอมมันละมุนมันแล้วมันมีความเค็มไปปลายอืมกรอบนุ่มข้างนอกเหมือนกรอบไปด้วยแต่ไม่นะแต่ข้างในตัวเนื้อปลามันนุ่ม หอมพริกไทยไหม
อืมหอมพริกไทย
อืม
ไม่มีความเผ็ด
เมนูนี้ดีมากทุกคนดีดีทุกเมนูเลยที่ผมกินอ่ะ คือผมเชื่อแหละว่าหลายๆคนที่เคยมาเดินเยาวราชอาจจะได้มีโอกาสเคยมากินร้านนี้แล้วแต่สมมุติว่าใครที่มากินมาเดินเยาวราชบ่อยๆครับยังไม่เคยแวะมากินร้านเฮียเทพนะอยากให้ลองแวะเข้ามากินดูสักครั้งนะผมว่าคุณจะติดใจเยาวราชเนี่ยคือผมผมมาเดินบ่อยมากนะเรียกว่าเราก็ไปกินพวก street food ปกติใช่ไหมแต่ผมยังไม่เคยได้มีโอกาสได้ได้แวะเข้ามากินที่นี่เลยนะแต่พอผมมากินที่นี่ครั้งแรกเลยเออผมผมได้ความประทับใจไปเลยคืออาหารเขาสด นะครับรสชาติก็ทำถึงด้วยและทำดีด้วยนะครับทำไม่ overcook เกินไปทำแล้วรู้สึกว่าแบบกินแล้วมันมันฟินจริงๆไม่ใช่ผมพูดด้วยผมพูดตามเนื้อผ้าที่ผมได้เจอวันนี้นะเพราะว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ผมเดินเข้ามาร้านนี้นะครับแล้วก็ได้ลองกินแบบนี้ผมบอกเลยว่าผมฟินมากกินแล้วแบบตาฉ่ำมากทุกคน <laughs> มันใหญ่ไปมันใหญ่ไป เคยกินหอยลายพริกเผาป่ะกินได้ป่ะกินได้ป่ะ
อ๋อก็คือผัดพริกเผาใช่ไหม
อืมมันเหมือนกินหอยลายผัดพริกเผาเลยแต่ว่าเนื้อมันจะมี texture แบบแตกต่างกันแล้วมันฟินมันจะมีความหนานุ่มกรึบๆให้เราได้เคี้ยวแต่ความหอมมันก็ feel เหมือนที่ผมอธิบายคือมันเหมือนหอยลายผัดพริกเผา feel feel ประมาณนี้แต่เขาทำรสชาติออกมาได้ดีนะครับอันนี้คือชาวต่างชาติชอบ
ใช่ฝรั่งชอบมาก
เนาะ คือมันไม่ได้เผ็ดเกินไปด้วยนะพี่
ใช่ค่ะ
อืม ถ้าเป็นต้มยำที่นี่อันนี้ผมปรึกษาเฉยๆนะยังยังยึดความเป็นไทยเลยไหมครับหรือว่ารสจัดแบบเป็นไทยหรือว่าเอามาเพื่อให้ต่างชาติกิน
รสจัดเลยค่ะรสจัดเลยค่ะ
อันนี้คือเราเป็นไทยเลยใช่ไหมครับโอ้ดี
รสจัด ใช่ค่ะแล้วเราเราเราก็จะถามลูกค้าตลอดแหละว่าจะเผ็ดกลางเผ็ดน้อยเผ็ดมากอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ถ้าลูกค้าไม่แจ้งเราก็จะเป็นรสชาติธรรมดาแต่ส่วนใหญ่อะเหมือนชาวต่างชาติเขาก็จะชอบเป็นแบบอะไรที่มันเป็นต้นตำรับไทยจริงๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อนะถ้าร้านที่มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวนี้บางทีฝรั่งเข้ามีชาวต่างชาติเข้าเนี่ยเขาจะทำทำเพื่อ ให้คนต่างชาติกินแล้วสำหรับคนไทยพอมากินเนี่ยรสมันจะ drop ถ้าเป็นของที่เนี่ยคือเขาจะทำแบบคุณสามารถ request ได้แต่จริงๆแล้วรสยังคงความเป็นไทยคือจัดจ้านแน่นอนนะครับ อืม ระหว่างนี้เดี๋ยวเขาจะจุดไฟครับตัว signature ครับทุกคน ข้าวราดมันปูครับ นี่นะโอ้ข้างในมันจะข้างในมันจะเป็นเหมือนม
ค่ะ ข้าวผัดกับหมู
ี ข้าวผัดกับกากหมูมานะแล้วมีมันปูราดแต่แต่ระหว่างนี้เขาจะมีการจุดไฟไว้นะครับ
จริงๆก็ทานได้เลยนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่จะแจ้งลูกค้าว่าให้ปิดฝารอประมาณสักสองนาทีค่ะให้แบบ
เขาจะรอ มันกรอบ่
ใช ใช่ให้แบบมันปูมันเกาะข้าวแล้วก็เร่งความหอมค่ะ
โอ้อันนี้จริงๆแล้วอ่ะมันก็สามารถทานได้เลยแหละก็อยากให้รอสองนาทีก่อนเพื่อให้มันเข้ากันหมดแล้วก็จะมีความกรอบของตัวข้าวบางส่วนที่อยู่ในหม้อนี้นะครับผมที่น่ากินมากนะทุกคนผมดันไปเห็นเมนูนี้มาตามโซเชียลตอนสี่ทุ่มผมบอกเลยว่าทรมานหัวจิตหัวใจผมมากแล้วก็ตั้งใจว่าวันรุ่งขึ้นจะมาเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับเดี๋ยวเปิดให้ดูผมเสนอเมนูหลายๆเมนูนะคือเป็นตัวเลือกให้คนดูได้ดูแล้วกันแต่ว่า signature ผมก็ให้ดูด้วยว่าเมนูที่คนสั่งเยอะมันคืออะไร โคตรหอม มันจะมีเสียงชาๆอยู่ทุกคน เก่งมากผมไม่อยากให้มันติดแม้แต่ช้อนส้อมนิดเดียวเลยครับเพราะว่า
ห่วงเหรอ
มันห่วงครับ เดี๋ยวเราลองชิมเปล่าๆดูก่อนนะทุกคนว่าว่ารสชาติเป็นยังไงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดตอนหลังไปครับ หอมอร่อยกินเปล่าๆก็ได้นะไม่ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเลยครับทุกคน
ข้าวอบ
มันจะมีความกรอบของกากหมูที่คอยให้มาตัดแล้วความหอมมันปูกินจะมีความมันๆหอมๆถ้าบางคนเนี่ยชอบรสจัดมากที่มีกลิ่นซีฟู้ดแบบกินคู่กับซีฟู้ดจะอร่อยเพิ่มขึ้นอีกนะส่วนตัวผมนะเพราะเปล่าๆก็อร่อยแล้วนะ ยิ่งใส่ซีฟู้ดยิ่งอร่อยทุกคน มีความมันๆหอมๆของมันปูแต่ texture ข้าวกับตัวกากหมูที่เขาใส่เข้าไปอ่ะมันเพิ่มความกรอบเข้ามาพออยู่ในข้าวมันจะมีให้เราได้เคี้ยวแบบกรอบๆนิดนึงมันอร่อยครับทุกคน อร่อยมาก ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่ครับทุกคนเฮ้ยโปรโมชั่นนี้มันอยู่นานไหมครับไอ้ตัวนี้
นานค่ะเพราะว่าลูกค้าแบบ เรียกร้องกันมาก็เลยทำโปรตลอดเลย
เออเอางี้คือเป็นโปรโมชั่นตลอดชาติของเขาคือคือเอาแต่ว่ามันเป็นมันเป็นลูกค้าเรียกร้องไงก็คือรู้สึกคนเข้ามาสั่งอยากขอบคุณลูกค้าแล้วกันนะว่าให้มากินแบบใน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 เมนูโปรโมชั่นของเขา ตั้งแต่ผมกินมาผมยังไม่เจอเมนูไหนของเขาที่ไม่อร่อยเลยอร่อยจริงๆครับอันนี้แบบไม่ได้อวยผมขอชมจากใจจริงนะอร่อยมาก
มาสักทีสิ
หรือถ้าใครแบบอยากกินอะไรชิลๆนะเพราะผมก็เคยถ่ายเหมือนกันข้าวมันไก่ตันโบง่ายๆข้าวมันไก่ตันโบนี่อยู่ข้างๆร้านเฮียเทพอันนี้คือเป็นเจ้าของเดียวกันเลยนะครับข้าวมันไก่ตันโบก็อร่อย ชอบตระกูลของเฮียเทพอย่างนะตอนนี้รู้สึกว่าเขาเปิดอาหารอะไรอะรสชาติไปทางแบบดีหมดเลยตั้งแต่ข้าวหมูกรอบหมูแดงของลูกเฮียเทพมาร้านเฮียเทพเองร้านเฮียเทพนี่กี่ปีแล้วครับ
ร้านเฮียเทพเหรอคะมีหนึ่งสาขาว่ะค่ะแต่ว่าภายในปีนี้มีโปรเจกต์ที่จะจะเพิ่ม
อ๋อไม่หมายถึงว่าเปิดมากี่ปีครับ
เปิดมาอ๋อเปิดมาหนึ่งปีกว่าค่ะ
ร้านเฮียเทพนี่ปีกว่า
ใช่ค่ะหนึ่งปีกว่าค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วก็คืออ่าเฮียเทพอะค่ะเขาก็ทำ
เกี่ยวกับวงการอันนี้มานานแล้ว
ใช่ ใช่เหมือนเหมือนเหมือนที่บอกเลยก็คืออยู่วงการอาหารมามานานก็เลยแบบแตกลายแตกอะไรมาจนถึงรุ่นลูก
อืม เขาแตกลายมานะถึงร้านนี้จะอายุการเปิดอาจจะไม่ได้เยอะแต่บอกเลยว่าเข้าถึงทั้งคนรุ่นใหม่และผมเชื่อว่าถ้าคนรุ่นเก่ามากินเนี่ยเข้าถึงได้ไม่ยากครับผมว่าอร่อยครับอาหารอย่างนี้มันเป็นอาหารที่แบบเหมาะกับการมานั่งกินกับครอบครัวมากๆเออเหมือนติดหม้อตรงนี้ครับมันจะมีความกรอบขึ้นนะทุกคน
เอาคนมอง
มันจะกรอบๆหอมๆครับดีฮะ มาครับผมนี่เขาบอกจะเป็นเมนูง่ายๆแต่รสชาติมันทำไม่ง่ายนะครับเมนูง่ายๆครับแต่อร่อยไม่อร่อยส่วนมากมันเริ่มจากเมนูนี้แหละทุกคน อืมโหอร่อยครับหวานจากผักหอมน้ำปลาพอเป็นความหวานที่เขาไปคั่วหวานมาตัดกับตัวตัวผักที่มีความเค็มความนัวเนี่ยอร่อยมากทุกคน อืม อืมเป็นคนชอบกินกะหล่ำผัดน้ำปลาใช่ไหม ลองชิมร้านเขาให้หน่อยเพราะว่าพี่พี่ส่วนตัวพี่พี่ว่าอร่อย ความหอม อร่อยไหม นี่ดีที่สุดตั้งแต่เคยกินมาเลยป่ะ มันหอมใช่ไหมมันไม่มีความคาวน้ำปลาเลยนะถ้าที่เราไปกินถ้าทำไม่ดีมันเรียกว่าคาวน้ำปลาแต่อันเนี้ยเขาเรียกว่าหอมน้ำปลา อันนี้ทำดีมาก ตัวกุ้งหวานเนี่ยมัน มันไปตัด มันไปตัดกับตัว กะหล่ำปีน้ำปลา อร่อยมากมื้อที่เราหิวข้าวมากๆขอแค่ข้าวสวยหม้อกับจานนี้จานเดียวผมอยู่เลยนะผมก็อยู่ผมก็รู้สึกมัน ถ้ากินกับข้าวสวยอร่อยมากๆ นี่ครับทุกคนน่ากินมากเข้ามานี่หอมกลิ่นผงกะหรี่มาแบบคือผัดได้หอมมากๆนี่คือแค่ไซส์แบบเล็กๆเราสามารถเลือกได้นะ ลองฮะ ยิ่งกินกับข้าวก็ยิ่งอร่อยนะนี่ที่ผมกินเปล่าๆให้ดูแล้วว่าอร่อยขนาดนี้ เดี๋ยวมันมีอีกอย่างทุกคนหมึกนึ่งมะนาวเดี๋ยวนี้ขอลองหน่อยว่าเป็นไง นี่ หมึกมะนาวหมึกมะนาว ชิมน้ำกันเลยดีกว่า เขาบอกว่าเขาจะไม่ไม่ไม่ลดความ drop ของรสชาตินะครับ ว้าว รสจัดมากครับเปรี้ยวเค็ม มาแล้วก็ความเผ็ดดีครับบางที่เนี่ยเขาจะทำอมหวานใช่ป่ะแต่ที่นี่ดีมากคือเขาไม่ได้ทำอมหวานเลยดีครับรสจัดจ้านดี ในระหว่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะมานั่งกินต่อเลยนั่งกินกับทีมงานต่อด้วยคือต้องบอกว่าทุกเมนูเนี่ยตั้งแต่สั่งมาเราไม่ได้สั่งลงมาทีเดียวนะเพราะผมอยากได้กินแบบเวลาเขาผัดมาใหม่ๆด้วยรสชาติเป็นยังไงนะครับก็เลยค่อยๆมาลงทีละชุดนะครับแล้วก็ไอตอนระหว่างลงมาทีละชุดมี insert แล้วเราก็ยังนั่งกินกันต่อแล้วครับแล้วก็โผล่มาชุดสองชุดสามบอกเลยตั้งแต่กินมาสามชุดเนี่ยร้านนี้เด็ดมากนะครับผมถ้าใครอยากมาร้านเฮียเทพเนี่ยผ่านมาเยาวราชยังไม่เคยลองอยากให้ลองมาแวะสักครั้งครับอร่อยจริงๆนะครับร้านเขาเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงห้าทุ่มทุกวันไม่มีวันหยุดที่จริงร้านเฮียเทพนี่ต้องพูดนิดนึงว่าเขามีข้าวมันไก่ตันโบที่อยู่ข้างๆเลยก็ไปแวะแวะกินได้อันนั้นผมเคยถ่ายเทปแล้วก็ดูในเทปเก่าๆของผมก็ได้ว่าข้าวมันไก่ตันโบเป็นยังไงหรือว่าข้าวหมูแดงหมูกรอบลูกเฮียเทพผมก็ถ่ายเทปแล้วลองแวะไปดูนะครับคือฝากทั้งสามแบรนด์นี้ของเฮียเทพด้วยละกันคือมากินแล้วรู้สึกว่าผมว่าโอเคทุกทุกร้านที่ผมได้กินของเขาเลยครับก็อยากให้ทุกคนลองจะได้รู้ว่าเป็นไงสำหรับใครที่เคยไปกินแล้วคอมเมนต์บอกว่าชอบเมนูอะไรก็ฝากบอกหน่อยอ่าฝากบอกหน่อยแล้วกันนะครับหรือว่าถ้าใครมีโอกาสอยากให้ลองแวะมากินจริงครับขอบคุณมากนะครับวันนี้ไปก่อนครับ